สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ เจอกันอีกแล้ว ช่วงนี้คำว่า new normal นะฮะมาแรงมากๆนะครับ ขนาดลูกค้าแก่ๆ มาซื้อยายังรู้จักเลยนะครับคำว่านี้ ไม่เว้นแม้แต่วงการรักษาโรคนะครับ ก็มีข่าวดีนะฮะสำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับ ในที่สุดก็มาถึงครับสำหรับ telemedicine ช่วยให้ผู้ป่วยรักษาทางไกลผ่านวิดีโอได้แล้วนะฮะ มาดูเนื้อข่าวกันเลย กระทรวงสาธารณสุขนะฮะเชิญชวนผู้เชิญชวนผู้ป่วยโรคเรื้อรังลงทะเบียนรักษาทางไกลผ่านระบบวิดีโอ หรือทางไลน์ Skype นะฮะได้รับยาทางไปรษณีย์นำร่องกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และอาการคงที่ที่รักษาต่อเนื่องนะครับ นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์นะฮะรองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า ในช่วงสถานการณ์ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะฮะกรมการแพทย์ได้ปรับปรุงรูปแบบการจัดการบริการทางการแพทย์เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดการแพร่เชื้อ เป็นระบบบริการแบบใหม่นะฮะ นี่ครับคำมาอีกแล้ว New Normal Medicine Service อืมโอ้คำศัพท์ใหม่เยอะนะฮะ ที่เป็นทางเลือกในการรับการรักษาต่อไป ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพิ่มการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing อันนี้ก็ศัพท์ใหม่นะฮะ Social Distancing พวกเราคงคุ้นเคยกันแล้วนะฮะ โดยโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ได้จัดระบบการรักษาทางไกลผ่านระบบวิดีโอ Teleconsult หรือวิดีโอคอลนะฮะ และให้บริการส่งยาทางไปรษณีย์ทุกสิทธิการรักษาเลยนะครับนำร่องในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังอาทิเบาหวานความดันโลหิตสูง มะเร็ง โรคทางระบบประสาท โรคทางกระดูก ที่มีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลนั้นๆดำเนินการแล้ว ยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับ ในขณะนี้เริ่มมีการมีผู้ป่วยมารับการรักษาทางระบบนี้แล้วเนี่ย สี่พันสามร้อยสิบหก คน เฉลี่ยแล้ว สองร้อย คนต่อวัน และส่งยาทางไปรษณีย์ไปแล้ว หกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน เฉลี่ย สามร้อยสิบสาม คนต่อวัน จะขยายบริการให้ครอบคลุมทุกสถานพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ ทุกแผนกและทุกกลุ่มโรคเลยนะฮะ เชื่อมโยงข้อมูลการจัดการการรักษาระหว่างโรงพยาบาลและข้อมูลส่วนตัวผู้ป่วยด้วย Personal Health Record ฮะ พัฒนาไปสู่ระบบการส่งต่อและให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญหรือ Consult นะฮะ นายแพทย์ณัฐพงศ์กล่าวต่อว่า ในการรับบริการผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ก็ลงทะเบียนที่ห้องตรวจนะครับ เพื่อแจ้งความจำนงรักษาทางไกลในการรักษาครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยสามารถใช้สมาร์ทโฟนในการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้ ทางโรงพยาบาลจะพิจารณาจากประวัติการรักษาหากผู้ป่วยอาการทั่วไปดี ผลการตรวจล่าสุดคงที่จะนัดวันและเวลาในการที่จะทำ telemedicine กันนะฮะ เพื่อรับการตรวจและปรึกษาทางไกลผ่าน Skype และส่งยาให้ทางไปรษณีย์เลยนะครับ แต่หากผู้ป่วยรายใดมีอาการแย่ลง หรือเจ็บป่วยรุนแรงฉุกเฉิน ก็ให้ติดต่อแผนกฉุกเฉินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทั้งนี้เราก็อยากเห็นระบบบริการทางการแพทย์แบบใหม่นะฮะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า New Normal Medicine Service เนี่ย เป็นระบบบริการใหม่ตามความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะฮะ สนับสนุนการดูแลตัวเองผ่านแอปพลิเคชันและสื่อ มีระบบข้อมูล ด้านสุขภาพและส่งต่อผู้ป่วยที่เชื่อมโยงกันนำระบบ ไอ ที มาใช้ในการเข้าถึงบริการง่ายขึ้นสะดวก รวดเร็วนะฮะอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะฮะอาทิการตรวจทางห้องปฏิบัติการแบบ Drive Thru นะฮะ และการรับยาใกล้บ้านการส่งยาทางไปรษณีย์และการปรึกษาทางไกลเป็นต้น มีการบริหารจัดการเตียงร่วมกันระหว่างหน่วยบริการและเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันการติดเชื้อในสถานพยาบาล นี่เป็นเพียงคอนเซปต์หากเกิดขึ้นแบบไร้รอยต่อนี้จะดีมากๆเลยนะในอนาคตนี้นะ แต่ที่แน่ๆรายชื่อนะฮะ โรงพยาบาลหน่วยการแพทย์ที่ให้บริการแบบวิดีโอคอลแล้ว ยี่สิบเจ็ด แห่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงพยาบาลนพรัตน์ รัตนพรัตนราชธานีนะฮะโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเลิศศิลป์โรงพยาบาลสงฆ์สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติสถาบันทันตกรรมสถาบันประสาทวิทยา สถาบันพยาธิวิทยาสถาบันมะเร็งแห่งชาติสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีสถาบันโรคผิวหนัง สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี โรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานี โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ รัฐ อะไรเนี่ยธันธันบุรีนะฮะธัญบุรีโรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่โรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลาโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น โรงพยาบาลธัญรักษ์ แม่ฮ่องสอน โรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานีโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรัง โรงพยาบาล สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดชลบุรีและโรงพยาบาลเวชรักษ์ เวชารักษ์ ลำปางนะฮะ สำหรับใครที่เคยได้รับการรักษาแล้วเนี่ยมาเล่าให้กันฟังหน่อยในคอมเมนต์ก็ได้นะฮะโอเคไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ก็เราจะหาอะไรใหม่ๆทางการแพทย์นะฮะมันเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะสำหรับแบบเนี้ยมันก็จะสะดวกทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการเลยเนาะ สำหรับใครที่เดินทางไกลๆเพื่อไปรักษาโรงพยาบาลใหญ่ๆก็คงรู้ว่าความลำบากในการ ค่าเดินทางความเหน็ดเหนื่อยต้องเสียเวลาหยุดงานลางานอะไรมันเหนื่อยนะ อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่จำเป็นจริงๆที่ต้องรักษาทางไกลนะ เหมาะมากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับมีอะไรเราจะมาอัปเดตกันไปแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe เราด้วยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ